สวัสดีครับ พวกเรานักศึกษาสาขาวิชา เทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่ ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม ตั้งอยู่ตำบลบ้านบัว อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ มีเนื้อที่ทั้งหมด สี่สิบสาม ไร่ สาม งาน อยู่ระหว่างหลักกิโลที่ แปด และ เก้า ติดกับถนนสายบุรีรัมย์นางรอง โรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม แต่เดิมชื่อโรงเรียนบ้านบัว ได้เปลี่ยนเป็นโรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม เมื่อเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และทำการเปิดการเรียนการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิ ปัญชโชโต ปัญญาเป็นเครื่องส่องสว่างในโลก คำขวัญของโรงเรียน คุณธรรม พัฒนา กีฬา วิชาการ สีประจำโรงเรียน ขาว เขียว สีขาวหมายถึงความสะอาด บริสุทธิ์ และความยุติธรรม สีเขียวหมายถึงสัญลักษณ์ของความร่มรื่น ร่มเย็น โรงเรียนดีเด่น เน้นคุณธรรม นำความรู้ คู่กิจกรรม เข้าทันเทคโนโลยี มีชีวิตพอเพียง
ปัจจุบันโรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ได้แบ่งกลุ่มบริหารโรงเรียนออกเป็น สี่ กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงานงบประมาณ และก็กลุ่มบริหารงานทั่วไป มีการจัดบริการห้องสมุด แล้วก็มีการจัดบริการที่มีการปฐมพยาบาลที่ถูกสุขลักษณะ
ทั้งนี้โรงเรียนบัวหลวงวิทยาคมมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทางด้านการเรียนรู้นอกห้องเรียน ส่งเสริมการเรียนรู้ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน ไม่ว่าจะเป็นด้านดนตรี กีฬา ศิลปะ นาฏศิลป์ การงานอาชีพ และส่งเสริมทักษะทางวิชาการ
โรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม
จะมุ่งพัฒนาให้นักเรียนมีคุณภาพ
และสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของนักเรียนทุกคน